ยังอยู่กับเหลี่ยมฮุนเซน
โอ้โหเหลี่ยมมุมไม่ธรรมดานะ
สัปดาห์ที่แล้ว เหลี่ยมรุก สัปดาห์นี้เหลี่ยมถอย
เออ
จะถอยก็มีเหลี่ยม
เออ
เหลี่ยมจัดด้วย
จะไปอ่านว่าเหลี่ยมถอยของเขาคืออะไร
เราจะอ่านเหลี่ยมถอยของฮุนเซนถอยทหาร
อืม อืม
โอเค เราจะต่อสายไปที่
เราจะต่อสายไปที่อาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนะคะเป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุรชาติค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์สุรชาติค่ะ
ครับสักครู่สักครู่
อาจารย์ไม่ได้ยินเหรอคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ เขาบอกอาจารย์อยู่ในสายแต่ไม่ได้สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลอาจารย์ได้ยินไหมฮะ
ขอเช็คสายใหม่ดีกว่านะเข้าใจว่าทักอาจารย์ไปหลายรอบแล้วอาจารย์ไม่ได้ยินน่าจะมีปัญหาขออนุญาตตัดสายต่อใหม่อีกรอบแล้วกันละกัน
ผมว่ามีปัญหาที่ห้อง control ป่ะเนี่ย
เพราะว่าอาจารย์ตะกี้พูดมานิดนึงแต่อาจารย์ไม่ได้ยินเสียงเรา
โอเคโอเค
เดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะไปสนทนากับอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนักวิชาการด้านความมั่นคงมาช่วยแปลความถอดรหัส เรียม
สัปดาห์ที่แล้ว
ถอย
เราอ่านเหลี่ยมรุกของฮุนเซนสัปดาห์นี้เราจะมาร่วมกันอ่านเหลี่ยมถอยของฮุนเซน
มันจะถอดรหัสได้อะไรอย่างไรแล้ว step ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรแล้วไทยจะตั้งรับกับจุดนี้ยังไงด้วย เดี๋ยวสักครู่นะคะ
มาหรือยังสักครู่เดียว มาหรือยังสักครู่เดียว
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่นะคะ
สักครู่เดียว สักครู่เดียวมาหรือยังสื่อสารด้วยสื่อสารเข้ามาทางหูฟังด้วย
สักครู่ค่ะเดี๋ยวจะต่อสายกลับไปใหม่เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ได้รับสาย ติดขัดอะไรอย่างไรแต่อาจารย์น่าจะรู้แหละ เพราะตะกี้อาจารย์ทักทายมาแล้ว
ครับครับ
สงสัยเสียงไม่ได้ยิน
เมื่อคืนดึกๆน่าจะ5 ทุ่มเที่ยงคืนน่ะ
ค่ะ
ฮุนเซนก็โพสต์ผมใช้คำว่าแก้เกี้ยว
แก้เกี้ยวเหรอ
สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
ไอ้ที่ ถอยกำลังออกมานั้น
ค่ะ
ไม่เรียกว่าการถอยมันเป็นแค่การปรับกำลัง
ปรับกำลังทหาร
แล้วแต่จะเรียกแล้วแต่จะใช้ศัพท์ไหน
ไปทักอาจารย์แป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สุรชาติค่ะ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
เสียงไม่ออก
อาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุรชาติค่ะ
อาจารย์ครับ
เกิดอะไรขึ้นอาจารย์ไม่ได้ยินเสียงเรา
ผมก็จะว่ามีปัญหาที่อุปกรณ์ทางฝั่งห้อง control หรือเปล่าฮะเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เขาบอกต่อสายอาจารย์เข้ามาแล้ว
เช็คที่ น้องๆเช็คที่ ไฮบริดกับทะเลสวิตหน่อยสิ ต้อง reset หรือเปล่า
กลับมาตรงนี้นิดนึง เมื่อวานเมื่อ การโพสต์ของฮุนเซนบอกถอดรหัสได้อย่างไร
โอเคกลับไปที่ฮุนเซนอีกทีฮุนเซนก็โพสต์ตอนหน้าห้าน่าจะ5
ใช่ค่ะ
ทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละ
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้ถอยแค่ปรับกำลัง ไอ้ที่ กลับมาที่เขตของตัวเอง ไอ้ที่รุกเขตแดนของประเทศไทยเข้าไป200 เมตร ลักลอบขุดสนามเพลาะเข้ามาในเขตประเทศไทย150 เมตร200 เมตรประมาณนั้นก็กลับไปกลบไอ้สนามเพลาะ
ค่ะ
ในส่วนในช่วงที่มันรุกประเทศไทยแล้วก็ถอยกำลังออกมา200 เมตรกลับมาอยู่ในจุดที่เคยอยู่เมื่อปี
ค่ะ
ประมาณนั้น เป็นแค่ปรับกำลังไม่ใช่ถอยขณะเดียวกันยังยืนยันว่าเราจะเอาประเด็นข้อพิพาท
ไม่ได้ถอยไม่ได้ถอน ไปฟ้องศาลโลก
ประกอบด้วย 1 ดินแดนก็คือสามเหลี่ยมมรกตก็คือช่องบกและอีก3ปราสาทประกอบด้วยตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดแล้วก็ตาควาย
ค่ะ ตาควาย
มัดรวม3ปราสาทกับอีก1พื้นที่
ไปให้ศาลโลกชี้ขาด
เป็น 4ก้อนของปัญหาข้อพิพาทแล้วก็จะโยนไปที่ศาลโลกยังยืนยัน
ยังยืนยันนะว่าเขาจะฟ้องศาลโลกให้ศาลโลกเป็นการชี้ขาดพื้นที่ทับซ้อนในส่วนนี้
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเมื่อยังยืนยันแล้วการประชุม JBC ที่กรุงพนมเปญวันที่ 14 มิถุนาจะคุยอะไรกัน
ไม่กี่วันแล้วนะ อีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วนะ ยังยืนยันกันแบบนี้แล้ววันที่14จะคุยอะไร
แต่ด้วยความเคารพนะวันนี้วันที่เท่าไหร่
ค่ะ
วันนี้วันที่ 9 จาก
วันที่9แล้ว
9 กว่าจะถึงวันที่ 14 มันก็อีกหลายวันนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ดูเรื่องของการถอยออกจากเขตประเทศไทยสิครับ
ค่ะ
กดดันวันเดียวได้ผลเลย กดดันวันเดียวได้ผลเลยมันอยู่ที่การพลิกเหลี่ยมสู้กับเหลี่ยมของฮุนเซน
ต้องรู้เท่าทันอะ
มาครั้งนี้ ก่อนถึงวันประชุม JBC 14 มิถุนาที่กรุงพนมเปญ ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ก่อนถึง ไปกันที่
ไปกันที่ดร.สุรชาติบำรุงสุขนักวิชาการด้านความมั่นคงจาก
จุฬาลงกรณ์
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์สุรชาติค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณดนัยคุณมรรัตน์และท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์สัปดาห์ที่แล้วเราอ่านเหลี่ยมรุกของฮุนเซนสัปดาห์นี้เราจะมาอ่านเหลี่ยมถอยของฮุนเซนอ่านอย่างไรครับเหลี่ยมถอยของฮุนเซน
ถอดรหัสยังไงคะเชิญค่ะอาจารย์
ผมจะลองเริ่มเปิด ท่าทีกัมพูชาเนี่ยที่แล้วลองทบทวนสักนิดหนึ่งเร็วๆนะครับคือหนึ่งไม่เจรจา
ค่ะ
สองไม่ถอนกำลังสามไม่ลดกำลังรบสี่ไม่ปิดด่านห้าไม่รับแผนที่หกไม่เอา MOU
ห้า
ค่ะ
เจ็ดไม่แก้จุดเดียวนะครับแปดฟ้องศาลโลก
ห้า ห้า
เก้า ฟ้องเวทีโลกแล้วก็10ฟ้องสังคม
ห้า
ค่ะ
นะครับ
ห้า
อาการ10อย่างเนี่ยเราเห็นในช่วง ก่อนที่จะเห็นจุดพลิก นะครับผมคิดว่าคุณดนัยก็เอาขึ้นให้เราดูแล้วล่ะแต่ทีนี้ลองนั่งดูสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเกิดอารมณ์ค้างทางการเมือง
ค่ะ
ครับครับ
นะครับกองเชียร์รู้สึกว่ามันจบเร็วไปนิดนึงถ้าเราไปดูในคนที่โพสต์กันเนี่ย
ครับ อืมอืม
ค่ะ
บอกประมาณว่าเอาจบแล้วเหรอ
อืม
อะไรอย่างนั้นเป็นต้น
อืมอืม
นะครับผมลองตั้งข้อสังเกตข้อที่หนึ่งเนี่ยผมว่าต้องยอมรับมันมีเรื่องการทูตของความสัมพันธ์ส่วนตัวแบบข้ามชาติเนี่ย
อืม
ครับ
ยังมีอะไรอยู่แล้วยังเป็นโจทย์ของการเมืองในเอเชีย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันก็ประมาณยุคจอมพลสฤษดิ์ที่มีความสนิทสนมกับผู้นำฝ่ายขวาในลาว
ครับ
คือท่านภูมิหนองสวรรค์
ครับ
อันนี้ก็คล้ายๆกันอีกแบบหนึ่ง
ครับ
สอง ผมว่าเราเห็นการทูตใต้ดินของผู้นำ
ค่ะ
นะครับพูดง่ายเราเห็น underground diplomacy ที่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ปรากฏในที่สาธารณะ นะครับ อันนี้เราเห็น
ค่ะ
อันนี้เราไม่เห็นอะไรเลย
อืม
นะครับสามเราเห็นชัดว่าการตัดสินใจในกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจในระดับบน ถ้าพูดสำนวนแบบหนังจีนคุณดนัยคุณอมรรัตน์
ค่ะ
ผมเชื่อว่า ตู้เฮียเขาคุยกันจบเรียบร้อยแล้วมันถึงจบ
ครับ
ไม่ใช่เฮียเฉยๆนะครับต้องตู้เฮีย นะครับก็อาจจะเป็นการเมืองอีกแบบหนึ่ง
ครับ
สี่ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนมันหักอารมณ์ของกระแสชาตินิยมของทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะรัฐสองฝั่งไม่ต้องเข้าสู่สงคราม
ใช่
นะครับแต่ถ้าไม่หักอารมณ์เนี่ยผมว่าอาทิตย์นี้หรือวันจันทร์เนี่ยคุณดนัยคุณวรัตน์จะสัมภาษณ์ด้วยอีกอารมณ์นึง
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ข้อ 5เราแทบไม่เห็นการทูตในระดับปกติเลยจนทำให้เกิดความสงสัยว่าใครทำให้จบ ด้วยปัจจัยอะไร
ครับ
และอะไรจะเป็นประเด็นที่จะเกิดตามมาจากนี้เพราะถ้าเห็นการทูตปกติเนี่ยเราพอคาดเดาได้
ครับ ครับ
ค่ะ
6ข้อเรียกร้องทางการเมืองที่ถูกยกระดับขึ้นสูงสุดของผู้นำกัมพูชาเนี่ยจะลดลงอย่างไร และจะกระทบต่อสถานะการเมืองของรัฐบาลกัมพูชาเองอย่างไร
ค่ะ
นะครับข้อ7ข้อประกาศเรื่องการยกเลิก MOU 43 เนี่ยประกาศออกไปแล้วแต่ก็โชคดีว่าผู้ประกาศเนี่ยไม่ใช่คนที่มีสถานะเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ในความเป็นรัฐบาลเป็นแต่เพียงการประกาศยกเลิกและไทยไม่ได้ยกเลิกก็แปลว่าสถานะของ MOU 2543 เนี่ยน่าจะยังอยู่ในทางกฎหมายระหว่างประเทศแต่ในอนาคตเนี่ย ไทยอาจจะต้องคิดว่าจะทำอย่างไรถ้ามีปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
8นะครับผลกระทบต่อปัญหาปราสาทด้านสุรินทร์ตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดและตาเมืองควายเนี่ยผมคิดว่าต้องถามว่าจบด้วยหรือไม่
ครับ
9กรณีของเส้นเขตแดนทะเลที่ฝั่งกัมพูชาหยิบยกขึ้นมาเนี่ยจะยุติไปด้วยหรือไม่เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับข้อ10ในทางทหารการถอนกำลังรวมทั้งการถอนอาวุธหนักกลับเข้าที่ตั้งทั้งหมดเนี่ย จึงจะเป็นสัญญาณของการสิ้นสุดของปัญหาหรือวิกฤตชุดนี้
ครับ
นะครับข้อที่11การเจรจา JBC ในวันที่14เนี่ย ตกลงจะคุยเรื่องอะไร หรือจะยืนในจุดเดินของผู้นำกัมพูชาว่าไม่คุยเรื่องเส้นเขตแดนแต่ถ้าไม่คุยเรื่องเส้นเขตแดนวันที่14จะคุยอะไร
ครับ
นะครับข้อ12กัมพูชาคงไม่ยกเลิกการซ้อมรบทางทะเลกับจีน 11-13 มิถุนา
ค่ะ
แต่ยานบทบาทของจีนในปัญหาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาและบทบาทของจีนในภูมิภาคเป็นอะไรที่ต้องจับตาดู
ครับ
13 การปิดด่านส่งผลอย่างที่คุณดนัยคุณมรรัตน์เอาขึ้นโชว์ให้เราเห็น แต่ต้องถามต่อว่าไทยควรใช้เงื่อนไขนี้ในการจัดการกับปัญหาความมั่นคงเช่นกรณีของสแกมเมอร์จีนในกัมพูชาต่อด้วยหรือไม่
ครับ
เรายังไม่ได้ทำอะไรต่อเนื่องเลยนะครับเราแค่เปิดด่านปิดด่านกันแล้วก็ทิ้งประเด็นไปโดยเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
ครับ ครับ ครับ
14 ผมคิดว่าการชี้แจงของรัฐบาลยังมีความสำคัญที่เรียนเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับสถานการณ์พลิกอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความหวาดระแวงว่าในสถานการณ์ที่พลิกเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลัง ทำอย่างไรที่รัฐบาลต้องทำให้เรื่องนี้เกิดความกระจ่าง
ครับ
ใจจริงๆเนี่ยอยากเห็นนายกออกทีวีพูโจทย์ใหญ่อย่างนี้ออกแค่แถลงการนายกผมว่าไม่พอ
ครับ ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
ถ้าจะพ่วงนิดนึงเนี่ยเห็นภาพคุณอนุทินไปนั่งทานข้าวที่ชายแดนนะครับผมว่าภาพอย่างนั้นเนี่ยน่าสนใจอยากเห็นผู้นำรัฐบาลทำอย่างนั้นบ้าง
ครับ
นะครับข้อ15นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราชอบพูดถอดบทเรียนสรุปบทเรียนคำถามคือจะยังสรุปบทเรียนไหม
ครับ
ใน3มิติการเมืองการทูตการทหาร แล้วถ้าสรุปแล้วประเด็นหนึ่งเนี่ยเห็นชัดคือความอ่อนแอของการสื่อสารทางการเมือง
ครับ
และการตัดสินใจที่ล่าช้าในสถานการณ์ที่เป็นวิกฤต นะครับข้อ16รัฐบาลยังคงต้องระมัดระวังปัญหาจิตวิทยาการเมืองคือความรู้สึกเรื่องชาตินิยม
ครับ
ที่ผสมผสานกับความรู้สึกไม่พอใจรัฐบาลอันเป็นผลจากความล่าช้าในการดำเนินนโยบายหรือการตัดสินใจของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาต้องไม่ลืมนะครับผลกระทบทางการเมืองยังไม่ได้หายไปไหนและยังไม่ถูกพูดมากเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
นะครับข้อ17ทำอย่างไรที่เราจะแสวงหาประเด็นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ในเชิงบวกในอนาคต หรือเราจะกลับมายืนนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า
ครับ
การพัฒนาพื้นที่ร่วม
ครับ
จะทำจริงๆหรือไม่กับการพัฒนาพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตให้เป็นพื้นที่พัฒนาร่วมในอนาคตแต่ต้องไม่ใช่เรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับข้อสุดท้าย
ครับ ครับ
ไทยยังต้องสื่อสารกับโลกภายนอกเพื่อลบล้างภาพลักษณ์เรื่องไทยรังแกกัมพูชารัฐใหญ่รังแกรัฐเล็กหรือผู้ใหญ่รังแกเด็กต้องทำเพราะไทยประสบความเสียหายในทางการทูตข้อสุดท้ายเป็นตัวเพิ่มนิดเดียว พูดถึงกัมพูชาแล้วอย่าลืมนะครับเมื่อคืน 20:10 น.ระเบิดตลาดโต้รุ่งที่ปัตตานี อย่ามองปัญหาความมั่นคงแต่ด้านกัมพูชาปัญหาทางใต้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ครับครับ
โอ้
ผมเปิด18ประเด็นทิ้งไว้ในเชิงบทวิเคราะห์คุณดนัย
โอเคโอเค อาจารย์ผมขอย้อนนิดหนึ่ง
ครับ
สรุปว่าที่เขมรเขาถอยเที่ยวนี้ มันมาจากการทูตส่วนตัวการทูตใต้ดินหรือมาจากการกดดันเพราะรู้จุดอ่อนของทางฝั่งเขมร
ผมคิดว่าเรื่องกดดันก็เป็นอะไรที่เราเห็นในภาพเปิดแต่อย่างที่เรียนในข้อ1 2 3เนี่ย
ครับ
คุณนายคุณมรัตน์สังเกตไหมเราไม่เห็นภาพการเจรจาคือปกติถ้ามีปัญหาในสมัยปกติ
ครับ
เราก็จะเห็นอย่างน้อยเปิดโต๊ะเจรจาหรือการติดต่อหรืออะไรแต่รอบนี้เราไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
ผมคิดว่าจุดพลิกเนี่ย
ครับ
จริงๆจุดพลิกเลยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเมื่อวาน นะครับ
ครับ
ขออนุญาตส่วนตัวว่าเมื่อวานเนี่ยบทความผมส่งตอนสายให้สำนักข่าวอิสรา
ครับครับ
แล้วออกประมาณบ่ายสามสักพักหนึ่ง
ครับ
พอบทความผมออกเผยแพร่เนี่ยมีคนส่งสัญญาณว่าอาจารย์พลิกแล้ว ก็กลับไปเช็คข้อมูลบางอย่างนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจอยู่ประมาณสักเอาเป็นว่าบ่ายสองบ่ายสาม
ครับ ครับ
ตัดสินใจสุดท้ายที่พนมเปญ
ครับ
เป็นอะไร
ครับ
นะครับก็แปลว่าในกระบวนการปิดด่านก็เรื่องหนึ่งแต่สุดท้ายที่มันการยุติเนี่ยคือการตัดสินใจเพื่อถอนกำลังของกัมพูชาแล้วก็กบคูเลต แต่ถ้าคุณดนัยดูสื่อกัมพูชาเมื่อวาน
ครับ
สื่อกัมพูชาเชื่อว่าภาพที่ปรากฏในสื่อไทยเรื่องการถอนกำลังเรื่องการกบคูเลตเนี่ยหรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ครับ
สื่อกัมพูชาตีคาดเลยว่า fake news นะครับ
ฮัลโหล
ก็แปลว่ากระแส
ตีว่า fake news
อันนี้มีคุณนะ
ครับ ครับ
ลืมไปไม่งั้นผมจะส่งภาพให้ก่อน
ครับ
นะครับ ตีคาดภาพเลยประมาณ 4-5 ภาพเป็นเองหมด
อืมอืมอืม
แต่ว่าวันนี้โจทย์ใหญ่เนี่ยมุมกลับคือผลกระทบการเมืองกับฝั่งรัฐบาลของท่านฮุนมาเน็ตเองนะครับแต่ในขณะฝั่งไทยเนี่ยผมว่าก็ต้องคิดนะคุณดนัย
ค่ะ
ครับ
กระแส ความล่าช้าที่คนรู้สึกนะครับคุณดนัยว่าเปิดด้วยภาพของ สี่เหล่าทัพบวกตำรวจนะครับสามเหล่าทัพแล้วก็บวกตำรวจเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันคือการเล่นกับอารมณ์คน
ครับ
รอบนี้ต้องยอมรับว่าเราอยู่ในยุคที่สื่อเป็นโซเชียลเนี่ยมันพาอารมณ์คนไปก่อน
ครับ
กองทัพไปก่อนรัฐบาลอย่างที่ผมเรียนว่าวันศุกร์ว่าอารมณ์คนเนี่ยแทบจะถึงยอดเขารัฐบาลยังอยู่ตีนเขาเลย
ครับ ครับ
แล้วผมว่าในทางกลับกันเนี่ยภาพที่ขึ้นมาเนี่ยผมว่ากองทัพเนี่ยก็เล่นไปกับกระแสอารมณ์ตรงนั้นแหละ
ครับ
อันนั้นวันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อย่างที่ผมเรียนว่าน่าจะหวนกลับมาดูตัวเองเหมือนกันในมุมหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วโดยพ้องยิ่งเนี่ยบทบาทของสื่อในโลกโซเชียลวันนี้ไม่ใช่มีแค่สื่อหลักสื่อจะสอนละกระแสรองแล้วนะครับผมคิดว่าสื่อผมใช้คำว่าสื่อนอกกระแสอีกส่วนหนึ่ง
ครับ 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 โอเค โอเค
แรงคุณดนัยถ้าเราไปเปิดดูครับ
โอเค ครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบคุณนะคะอาจารย์สุรชาติค่ะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนะคะนักวิชาการด้านความมั่นคงจากจุฬานะคะ
อ่ะพักสักครู่